The 8th Habit ค่ะ นิสัยที่ 8 คือมันไม่ได้มาต่อลำดับที่ 7 ซะทีเดียวนะคะ แต่มันเป็นมิติที่ลึกซึ้งกว่านั้น เกี่ยวกับการปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงในตัวเราค่ะ
ใช่ครับ คือประเด็นสำคัญคือโลกมันเปลี่ยนไปจากยุคที่ Seven Habits ถูกเขียนขึ้นมาเยอะเลยครับ คุณโควีอธิบายภาพนี้ผ่านแนวคิดหนึ่ง เรียกว่า Five Ages of Civilization Voice นะครับ คือมองว่าอารยธรรมมนุษย์มี 5 ยุคเสียง ตั้งแต่ยุคหาของป่าล่าสัตว์ แล้วก็มายุคเกษตรกรรม ยุคอุตสาหกรรม จนถึงยุคที่เราส่วนใหญ่อยู่กันตอนนี้ คือยุคข้อมูลข่าวสาร หรือยุคคนทำงานใช้ความรู้ Information Knowledge Worker นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่ง Seven Habits เนี่ย work มากเลยนะครับในยุค Information Worker ช่วยให้เราจัดการข้อมูลจัดการตัวเองทำงานได้มีประสิทธิภาพมาก ๆ แต่โควีมองไปข้างหน้าครับ ว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคถัดไป คือยุคแห่งปัญญาหรือ Wisdom Age
ยุคปัญญา
ใช่ครับ ยุคนี้มันไม่ใช่แค่ใครมีข้อมูลเยอะ หรือทำงานเร็วแล้วจะสำเร็จ แต่มันวัดกันที่ความสามารถในการใช้ปัญญา การตัดสินใจที่ถูกต้องการสร้างสรรค์การนำแล้วก็การสร้างความหมายด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วว่า แสดงว่า Seven Habits เนี่ย เหมือนทำให้เราเก่งในเกมของยุคข้อมูลข่าวสาร แต่ถ้าจะก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ในยุคปัญญาที่กำลังจะมาถึงเนี่ย เราต้องมีเหมือนกับอาวุธเพิ่ม ซึ่งก็คือนิสัยที่ 8 นี้เอง แล้วนิสัยที่ 8 ที่ว่าเนี้ยค่ะ มันคืออะไรกันแน่คะทำไมถึงสำคัญนักในยุคนี้คะ
ครับ หัวใจสำคัญของนิสัยที่ 8 เลยนะครับ คือการค้นหาเสียงของตัวเอง find your voice และการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นค้นพบเสียงของพวกเขา inspire others to find theirs คำว่าเสียงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเสียงพูดจริง ๆ นะครับ แต่มันคือจุดที่ความเป็นเอกลักษณ์ พรสวรรค์ ความหลงไหล และก็มโนธรรมของเราเนี่ยมันมาบรรจบกัน เป็นศักยภาพสูงสุดที่เราสามารถมอบให้กับโลกได้ การค้นพบสิ่งนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญสู่ยุคปัญญา
โห ฟังดูน่าค้นหามาก ๆ เลยค่ะ เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง แล้วเราจะเริ่มต้นการค้นหานี้ได้ยังไงคะ ในเมื่อหลายครั้งเราก็รู้สึกเหมือนชีวิตมันถูกตีกรอบ หรือต้องทำตามๆกันไปอะไรแบบนี้ค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา ชี้ไปที่จุดเริ่มต้นสำคัญเลยค่ะ คือทางเลือกที่เราทุกคนต้องเผชิญ ลองนึกภาพนะคะ เหมือนเรายืนอยู่ตรงทางแยก ทางหนึ่งเรียกว่า creative force หรือพลังสร้างสรรค์ภายในตัวเรา คือการเลือกที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเอง ค้นหาสิ่งที่เราเกิดมาเพื่อทำจริง ๆ แล้วก็ใช้ศักยภาพนั้นอย่างเต็มที่ ส่วนอีกทางหนึ่งค่ะ คือ cultural software หรือโปรแกรมทางวัฒนธรรมทางสังคม ซึ่งก็คือการเดินตามเส้นทางที่สังคม คนรอบข้าง หรือความคาดหวังต่างๆกำหนดไว้ให้ โดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งคำถามเลยว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า
การเปรียบเทียบนี้ทรงพลังมากนะครับ เพราะมันชี้ให้เห็นผลลัพธ์ที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลย การเลือกใช้ Creative Force เนี่ย มันไม่ใช่แค่การทำตามใจตัวเองนะครับ แต่มันคือการเดินทางไปสู่การ find your voice แล้วก็มุ่งสู่ greatness คือการปลดปล่อยศักยภาพมนุษย์หรือ unleash human potential อย่างแท้จริง ซึ่งจำเป็นมาก ๆ ในยุค Wisdom Age ที่ต้องการความคิดริเริ่ม การนำอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
แต่ในทางกลับกัน การติดอยู่ใน cultural software โดยไม่รู้ตัว หรืออาจจะรู้แต่ไม่กล้าที่จะแตกต่าง มันอาจจะนำไปสู่การ lose your voice คือเสียงของเราค่อยๆ หายไป กลืนไปกับเสียงอื่นๆ จนสุดท้ายอาจจะลงเอยที่ mediocrity หรือความธรรมดาทั่วไป ทั้งๆที่เราอาจจะมีศักยภาพที่จะเป็นได้มากกว่านั้นเยอะเลย อันนี้น่ากลัวนะครับ เพราะมันสบายกว่า ปลอดภัยกว่า การออกนอกกรอบ
จริงด้วยค่ะ การเดินตามทางที่คนอื่นขีดไว้มันง่ายกว่าจริง ๆ แต่ก็อาจจะต้องแลกมาด้วยการไม่ได้ใช้ชีวิตที่เป็นของเราจริง ๆอะเนาะคำถามคือ แล้วเราจะหาความกล้าหรือว่าเครื่องมืออะไร มาช่วยให้เราเลือกเส้นทาง Creative Force ได้บ้างคะ
ข่าวดีก็คือเราไม่ได้ตัวเปล่านะครับ ในการเดินทางครั้งนี้คุณโควีบอกว่า ธรรมชาติมอบพรสวรรค์ตั้งแต่กำเนิด หรือ birth gifts มาให้เรา 3 อย่างเลย เป็นเครื่องมือพื้นฐานในการเลือกเส้นทาง creative force และก็ค้นหาเสียงของเราครับ
โอ้มีตั้ง 3 อย่างเลยเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะครับ และอาจจะสำคัญที่สุดด้วย คือเจตจำนงอิสระ freedom and power to choose นี่คือช่องว่างครับ ระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองของเรา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับ เรายังมีอิสระเสมอที่จะเลือกว่าจะตอบสนองต่อสิ่งนั้นยังไง จะให้ความหมายกับมันแบบไหน
อืม
ตัวอย่างคลาสสิกที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินคือเรื่องของคุณหมอวิกเตอร์แฟรงโคในค่ายกักกันนาซี แม้ภายนอกจะถูกควบคุมทุกอย่างเลย แต่ท่านค้นพบว่าอิสรภาพสุดท้ายที่ไม่มีใครพรากไปได้ คืออิสรภาพในการเลือกทัศนคติของตัวเอง นี่คือพลังมหาศาลเลยนะครับ ในการกำหนดชะตาชีวิตของเรา แทนที่จะปล่อยให้สถานการณ์หรือ cultural software มาบงการเรา
การตระหนักว่าเรามีอิสระในการเลือกได้นี่สำคัญจริง ๆ นะคะ มันเหมือนกับการดึงอำนาจกลับมาที่เราเองจริง ๆ แล้วพรสวรรค์อย่างที่สองล่ะคะ คืออะไร
อย่างที่สองคือ หลักการสากลหรือกฎธรรมชาติครับ principles หรือ natural laws สิ่งเหล่านี้เป็นความจริงแท้ที่มันไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาหรือความคิดเห็นส่วนตัว มันควบคุมความเป็นไปต่างๆ ในจักรวาล รวมถึงชีวิตมนุษย์ด้วย ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม เช่น กฎแห่งแรงโน้มถ่วง หรือกฎทางชีววิทยาต่างๆ
ค่ะ
แต่ที่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงเลย ก็คือกฎที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ เช่น ความไว้วางใจ trust ถ้าอยากได้ความไว้วางใจ ก็ต้องทำตัวให้น่าไว้วางใจก่อนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
หรือกฎแห่งการให้และรับ give and take การกระทำที่มีวินัยนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี การเรียนรู้ learning นำไปสู่โอกาสใหม่ๆ การเข้าใจและใช้ชีวิตให้มันสอดคล้องกับหลักการเหล่านี้ จะช่วยให้เราตัดสินใจและเลือกทางเดินโดยใช้ freedom to choose เมื่อกี้เนี่ยครับ ได้อย่างถูกต้องและก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่ความสำเร็จชั่วครั้งชั่วคราว
อย่างสุดท้ายล่ะคะ อย่างที่ 3
พรสวรรค์อย่างที่ 3 คือปัญญาทั้ง 4 ครับ the four intelligences คุณโคเว่มองว่ามนุษย์เราไม่ได้มีแค่ IQ หรือความฉลาดทางสติปัญญาอย่างเดียวนะครับ แต่เรามีความฉลาดหรือปัญญาถึง 4 ด้านที่ต้องพัฒนาให้สมดุลกัน ได้แก่ 1 คือ ร่างกายหรือ body PQ physical quotient การดูแลสุขภาพพลังงานทางกายต่าง
อืม ค่ะ
ๆ 2 คือความคิดสติปัญญา mind IQ mental quotient อันนี้คือการเรียนรู้การคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหา
ค่ะ
3 คือหัวใจอารมณ์ heart EQ emotional quotient พวกความฉลาดทางอารมณ์ ความสัมพันธ์ ความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ความหลงใหลหรือ passion
อืม passion
และ 4 คือจิตวิญญาณครับ spirit SQ spiritual quotient อันนี้เกี่ยวกับการค้นหาความหมาย คุณค่า มโนธรรม conscience การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม อะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง
ครบทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ ร่างกาย ความคิด หัวใจ จิตวิญญาณ
ใช่ครับ แล้วการค้นหาเสียงของเราเนี่ยก็คือการบูรณาการและพัฒนาปัญญาทั้ง 4 ด้านนี้ ให้มันสอดคล้องกันครับ เสียงที่แท้จริงของเราจะเกิดขึ้นเมื่อสิ่งที่เราทำมันตอบโจทย์ทั้ง 4 ด้านนี้ คือเป็นสิ่งที่เราทำได้ดี IQ เราหลงไหลที่จะทำ EQ มันตอบสนองความต้องการพื้นฐานหรือเป้าหมายของเรา PQ และมันสอดคล้องกับมโนธรรมหรือความต้องการทำประโยชน์ของเรา SQ
โอ้โห พอเห็นภาพรวมของพรสวรรค์ทั้ง 3 อย่างนี้แล้วรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลยนะคะ ทั้งอิสระในการเลือก หลักการที่เป็นเหมือนเข็มทิศ แล้วก็ปัญญาทั้ง 4 ด้านที่เป็นเหมือนเครื่องมือภายในตัวเรา ทีนี้คำถามสำคัญเลยค่ะ เราจะนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ค้นหาเสียงของตัวเองในทางปฏิบัติได้ยังไงคะ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา เขาแนะนำวิธีการที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นเหมือนเวิร์กช็อปให้เราได้ลองสำรวจตัวเองดู โดยการตั้งคำถามที่เชื่อมโยงกับปัญญาทั้ง 4 ด้านที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้เลยค่ะ อยากชวนให้ลองหาเวลาเงียบๆนะคะ ถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้ดู ไม่ต้องรีบตอบนะคะ แต่ลองใคร่ครวญดูจริง ๆ เริ่มจากด้านพรสวรรค์ Talent ที่เชื่อมกับ IQ หรือสติปัญญาของเรานะคะ ลองถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่เราทำได้ดีเป็นธรรมชาติมากๆเลย อะไรที่คนอื่นมักจะชม ทั้งที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันง่ายนิดเดียวเอง หรือถ้าย้อนไปวัยเด็ก มีความสามารถหรือลักษณะเด่นอะไรที่มันติดตัวเรามาตั้งแต่ตอนนั้น การตระหนักถึงพรสวรรค์ที่เรามีอยู่เนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆค่ะ
ครับ
ต่อมาค่ะ ด้านความหลงใหล passion ที่เชื่อมกับ EQ หรือหัวใจอารมณ์ของเราคำถามคือ อะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกมีพลัง รู้สึกมีชีวิตชีวา เราใช้เวลากับอะไรได้นานๆ โดยไม่เบื่อเลย แล้วก็ไม่ต้องมีใครบังคับด้วย หรือกิจกรรมอะไรที่ทำแล้วทำให้เรารู้สึกสงบ หรือรู้สึกเติมเต็มจากข้างใน สิ่งนี้จะชี้ไปยังสิ่งที่ขับเคลื่อนเราจริง ๆ ค่ะ
อืม
จากนั้นด้านความต้องการ need ที่เชื่อมกับ PQ หรือร่างกายความต้องการพื้นฐานของเราคำถามสำคัญตรงนี้คือ อะไรคือความต้องการที่แท้จริง หรือเป้าหมายหลักที่เราอยากจะอุทิศชีวิตให้ อันนี้อาจจะยากหน่อย แต่สำคัญนะคะ หรือภาพความสำเร็จในอุดมคติของเราเป็นแบบไหน แล้วเราต้องการอะไรเพื่อให้ไปถึงจุดนั้น มันคือการมองไปที่ผลลัพธ์ที่เราอยากสร้างในโลกนี้ค่ะ
ครับ
และสุดท้ายค่ะ ด้านคุณธรรมมโนธรรม conscience ที่เชื่อมกับ SQ หรือจิตวิญญาณคำถามคือ เสียงเล็กๆ ข้างในใจเราบอกเราว่า อะไรคือสิ่งที่ควรทำเราอยากจะสร้างคุณค่าหรือช่วยเหลือผู้อื่นในด้านไหน อะไรคือสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อทำให้โลกนี้มันดีขึ้น นี่คือการฟังเสียงเข็มทิศทางศีลธรรมข้างในตัวเราค่ะ การตอบคำถามนี้ในแต่ละด้านนะคะ อาจจะยังไม่เห็นเสียงที่ชัดเจนในทันทีนะคะ แต่จุดสำคัญมันอยู่หลังจากนั้นค่ะ
ใช่ครับ กุญแจสำคัญเลย คือการมองหาความเชื่อมโยงครับ connection หรือจุดร่วม overlap ระหว่างคำตอบในทั้ง 4 ด้านนี้ ลองดูว่ามันมีธีม มีรูปแบบ หรือมีพลังงานอะไรที่มันไหลเวียน เชื่อมโยงคำตอบเหล่านั้นเข้าด้วยกันบ้างไหม เช่น พรสวรรค์ในการสื่อสาร อาจจะเชื่อมโยงกับความหลงใหลในการช่วยเหลือผู้คน ความต้องการที่จะสร้างความเข้าใจในสังคม และก็มโนธรรมที่อยากเห็นโลกที่เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น แบบนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
จุดที่พรสวรรค์ ความหลงใหล ความต้องการของโลกที่เราอยากตอบสนอง แล้วก็เสียงมโนธรรมมันมาบรรจบกัน ตรงนั้นแหละครับ คือพื้นที่ของเสียงหรือ voice ของเรา การทำเวิร์กช็อปนี้ไม่ใช่แค่การตอบคำถามให้เสร็จๆไปนะครับ แต่มันคือกระบวนการตกผลึก ที่จะค่อยๆ เผยให้เห็นเส้นทางที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลา แล้วก็การใคร่ครวญอย่างต่อเนื่องครับ
เข้าใจเลยค่ะ ว่ามันไม่ใช่แค่การหาคำตอบสำเร็จรูปเนาะแต่เป็นการเดินทางเพื่อค้นพบตัวเองที่ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ สรุปแล้วการก้าวจาก effectiveness ในแบบ Seven Habits ไปสู่ greatness ในแบบ Eight Habit เนี่ย ก็คือการเดินทางเพื่อค้นหาและเปล่งเสียงที่แท้จริงของเราออกมานั่นเอง โดยใช้เครื่องมือที่เรามีอยู่แล้ว คือพรสวรรค์ตั้งแต่กำเนิด ทั้งเจตจำนงอิสระในการเลือก หลักการสากลที่เป็นแนวทาง และการพัฒนาปัญญาทั้ง 4 ด้านให้สมดุล ผ่านการสำรวจตัวเองด้วยคำถามที่เชื่อมโยงกับพรสวรรค์ ความหลงไหล ความต้องการแล้วก็มโนธรรมของเรา
ถูกต้องเลยครับ และผลลัพธ์มันยิ่งใหญ่กว่าแค่ความสำเร็จส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเมื่อเราค้นพบและใช้ชีวิตตามเสียงของเราจริง ๆ เนี่ย เราจะรู้สึกถึงพลัง ความหมาย แล้วก็ความสุขที่แท้จริง ซึ่งสิ่งนี้เองครับที่จะปลดปล่อยศักยภาพสูงสุด หรือ unleash human potential ของเราออกมา และที่สำคัญ พลังงานบวกความมุ่งมั่นนี้ มันสามารถส่งต่อและสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง กล้าที่จะค้นหาเสียงของพวกเขาเองได้ด้วย Inspire others to find theirs มันคือการสร้างเหมือนระลอกคลื่นของความเปลี่ยนแปลงที่ดีออกไปนะครับ
เป็นภาพที่ทรงพลังแล้วก็มีความหวังมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่การพัฒนาตัวเองเนาะแต่คือการยกระดับไปสู่การสร้างประโยชน์ที่กว้างขึ้นด้วย สุดท้ายนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้สำรวจแนวคิดแล้วก็คำถามต่างๆ กันมาพอสมควรแล้ว อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ลองนำกลับไปใคร่ครวญต่อกันดูนะคะ จากการสำรวจพรสวรรค์ ความหลงไหล ความต้องการและมโนธรรมของคุณในวันนี้ มีเสียงกระซิบเผ่าเบา หรือความรู้สึกดึงดูดไปในทิศทางไหน ที่เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับเส้นทางที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณเองบ้างหรือยังคะ ลองอยู่กับคำถามนี้เงียบๆดูนะคะบางทีคำตอบอาจจะรอเราอยู่ไม่ไกลก็ได้ค่ะ